สวัสดีครับ วันนี้ AUTO LIFT TECH จะมารีวิวชุดจอ Android ตรงรุ่น สิบ นิ้วนะครับ ติดตั้งใน Toyota Altis โฉมปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบหก นะครับ ตอนนี้เรามีออปชันเพิ่มนะครับ มีตัวเซ็นเซอร์วัดลมยางนะครับ ตัวนี้นะครับ จุกตัวเล็กๆนะครับ แล้วจะไปโชว์ในตัวหน้าจอด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างเงี้ย สมมุติแรงดันลมอ่อนเนี่ย ลูกค้าใส่ไปแล้วเนี่ย เขาบอกเลยนะครับ ว่าเนี่ยล้อหน้าตอนนี้ลมยางอ่อน จะลองเตือนให้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นออปชันที่เราเปิด สามารถดูในที่จอได้เลยนะครับ เรามาดูฟังก์ชันการทำงานนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มเดิมทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้นะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงเนี่ย
แล้วก็สื่อสารไปยังทางบริษัทกรุงเทพธนาคมด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะมีการติดต่อกลับมาบ้างสักนิดไหมคะไม่มีเลยค่ะ
เปลี่ยนช่องเปลี่ยน track เนี่ยเปลี่ยนที่ปุ่มที่ตัวตัว
ไม่มีเลยใช่ค่ะทั้งทางโทรศัพท์ทางหนังสือหรือตัวบุคคลมาพูดคุย
ตัวเครื่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิด Music ให้ดูนะฮะ
ไม่มีเลยค่ะ สงบเงียบดีมาก
นะฮะ เราลองเปลี่ยน เปลี่ยน track ได้เลยนะครับ ตัวแอปนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ มีแอป Music มีเพลงนะครับ
ที่มีให้เธอ ไม่ต้องมองว่ามันเลิศเลอก็ดีใจ
สามารถเบาเสียงได้นะครับ ตัวแอปยังมีพวก YouTube อีกนะครับ สามารถโหลดต่างๆ แอปต่างๆนะครับ Google Map นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับนำทางผ่าน Google Map สะดวกสบายนะครับ เหมือนที่ใช้ ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีพวก YouTube นะครับ แอป YouTube เราก็โหลดลงไปได้นะครับ เปิด YouTube ฟัง ดูหนังดูคลิปในรถได้นะครับ ตอนนี้เราต่อจากที่ทางบริษัทเรานะครับ ใช้ Wi-Fi นะครับ ไกลนิดหนึ่งแล้วก็มีนะครับ เปิดได้อ่ามาแล้วครับ กำลังคิดเลย The Mask คราวนี้ยังนอกจากดู YouTube ได้แล้วยังมีพิเศษอีกนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราโชว์ทางนี้นะครับ ตัว นะฮะ ปึ๊บ นี่ครับ ทีวีดิจิตอลนะครับ ของอสุกะ นะครับ ชัดแจ๋วนะครับ
นะก่อนที่ตัวเองจะเสียชีวิตก็จะมีปัญหานะครับ
ชัดมากนะครับตัวนี้
เพราะว่าไอ้ที่พูดไว้ให้จะไม่มีคนมากด
ต่อมานะครับเดี๋ยวให้ดูฟังก์ชันต่อมา พวกนี้ก็จะมี ที พี เอ็ม เอส ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ตัวนี้นะครับก็ยังเตือนอยู่ นะครับ ทีนี้ก็จะมีกล้องหลัง ใส่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็หมดแล้วนะครับตอนนี้ การใช้งานทั่วไปก็ ลื่นไหลนะครับใช้ง่ายมากตัวนี้ครับ ก็ขอจบการรีวิวนะครับดูความสวยงามนะครับอีกที